สาม แบรนด์ร้านสะดวกซื้อในญี่ปุ่นที่ถือครอง Market Share มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตลาดครับ และมีมากกว่า ห้าหมื่น สาขา มีแบรนด์ไหนบ้าง มาดูกันเลยครับ
แบรนด์แรกนะครับที่ถือครอง Market Share นะครับสูงสุดนะครับอันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือ สองหมื่นหนึ่งพัน สาขานะครับนั่นก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะครับซึ่ง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะครับคนเข้าใจผิดนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเป็นของคนญี่ปุ่นนะครับเกิดกำเนิดที่ประเทศญี่ปุ่นแต่จริงไม่ใช่นะครับสาขาแรกกำเนิดที่อเมริกาครับแต่เจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นครับก็คือมหาเศรษฐีมาซาโตชิฮิโดะนั่นเองนะครับครับแล้ว chain ที่สองนะครับก็คือ Family Mart นะครับมีทั้งหมดนะครับ หมื่นหกพัน สาขานะครับถือครอง Market Share เป็นอันดับสองนะครับนั่นก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับและแน่นอนนะครับสาขา Family Mart นะครับสาขาแรกนะครับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เจ้าของก็คือคนญี่ปุ่น นั่นหมายความว่า Family Mart นี้นะครับเจ้าของและผู้ถือหุ้นหลักนะครับเป็นคนญี่ปุ่นนั่นเองครับ ก็มาถึงกับ ร้านที่สามนะครับนั่นก็คือลอสันนั่นเองนะครับลอสันของเรานะครับตอนนี้นะครับมีทั้งหมดนะครับ หมื่นสี่พัน สาขานะครับแล้วก็ถือ